ความเห็นผิดของคนเนี่ยผู้เจ้าบอกมันเป็นของมีกําลังอันเคาะะไม่ได้กาลังออของมีกําลังที่เคาะไม่ได้เนี่ยอาการอย่างเนี้ยผู้เจ้าเรียกโอลัมพาคิยสังโย์สังโยน์คือเครื่องร้อยลัดเครื่องร้อยลัดอันมีในเบื้องต่ำห้ประการนะคือทิฏฐิที่ถือว่าตัวตนในขันห้าคือวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลเอ๊ะทำยังไงจะหลุดพ้นนาะอะไร การหลุดพ้นมีหรือไม่พ้นจากความตายได้จริงไหมปฏิบัติยังไงจึงจะเอาชนะความตายได้นะหรือบูชาไฟหรือบูชาน้ำไปลอยบาปในน้ำกันดีไหมไหว้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดีไหมเทพเจ้านั้นโน้นนี้ดีไหมภูเขาสากักดิทธิ์ลูกเจดีศักดิสิทธิ์ป่าไม้ศักดิ์สทษิ์ดีไหมวิจิกิจฉาทั้งนั้นเมื่อมีวิจิกิจฉามันจะมีศีลปพรตปรตาปรมาส พอสงสัยมันก็ปรุงไปเออบูชาไฟแล้วกันนะเออไปลดน้ำมนต์ดีกว่าเผื่อจะโชคดีเออสะดอกเคาะหน่อยนะต่อชะตาดูหมออีกนิดนึงให้เขาช่วยพยากรณมันจะแกว่งไปอย่างนี้หมดเลยนะพิธีกรรมต่างๆก็เกิดขึ้นมากับพวกปุรุชนมากมายนะอย่างนี้นี่เป็นสังโยชน์สามตัวแรกอันปุถุชนละไม่ได้ เป็นความเหนียวแน่นนะเราก็วิ่งว่าพระพรมพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขากันนะคิดว่าการรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลนะเราก็ห้อยเครื่องล่างของขัง,งสายศินผูกข้อมือข้อเท้าข้อเอวประลัดขีกอะไรห้อยโคงห้อยคอกันเต้นไปหมดเลยนะมันไม่ได้คุ้มครองเราเราคุ้มครองมันนะเลี่ยมมันอย่างดีเลยนะ คอนทุกยังไม่แตกเลยนะนะคอนทุกคนตายก่อนนะอืมเนี่ยอืมของขลังยังอยู่นะคนตายไปแล้วนะอืถ้าเราคุ้มครองมันนะเพราะความเชื่อไงความเชื่อของปุรุชนว่าเฮ้ยไอเนี่ยบันดาลอะไรได้อืมพระเจ้าปฏิเสธนะพระเจ้าบอกนี่มันเดลรลฉานวิชา มันเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเธอเข้าใจผิดนะ,ะมันบันดาลอะไรไม่ได้หรอกอย่างนี้ทิฏฐิเรื่องกรรมนะทิฏฐิเรื่องกรรมเนี่ยนี่ก็เป็นโอลัมพาคิยสังโยชน์เลยเนี่ยนั้นอันนี้เป็นเรื่องของอเครื่องร้อยลัดอันมีในเบื้องต่ำห้ประการนี่สข้อนะอีก2ข้อคือกรรมฉันทะ อีกข้อหนึ่งก็คือพยาบาทกรมมฉันท่าคือความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสจะให้โยมละความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสหมูนบรยากนะอันนี้ก็เริ่มยากใช่ไหมดังนั้นสามข้อแรกนะเนี่ยโยมพอไหวพอไหวแต่พอ,อละความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทางกายโออันนี้เดี๋ยวเดียวขอก่อน อันนี้ก็เป็นของมีกําลังแก่ปุรุชนเหมือนกันอันปุรุชนละไม่ได้ใช่ไหมาลายากนะอีกอันก็พยาบาทนะเวลายมไม่พอใจใครเนี่ยโอ้มันจะพยาบาทคิดวันแล้ววันเล่าผูกไปเดือนสองเดือนสามเดือนปีหนึ่งนอนก็ฝันถึงไอ้คนเนี้แหละนะจะทำอะไรก็คิดวนอยู่กับเรื่องพวกนี้นะ เนี่ยเพื่อนสองหมดเลยนะอกุศลมิตกก็เกิดขึ้นเนี่ยพยาบาทเบียดเบียนพวกนี้ก็เป็นของมีกําลังแก่เขานะพอมีพยาบาทเบียดเบียนพวกนี้ก็เริ่มมีมิจฉาวาจาะก็พูดทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากนะเกิดปิศุนวาดนะ,ะการยุแยให้แตกกันเกิดมุสาวาจการพูดโกหกเกิดฤลสวาจ คำดา่านะ,ะเกิดสัมปะปะปะลาปะนะคำเพ้อเจอ้อนะเพราะว่าเป็นมันเป็นมิจฉาสังกปะที่เราไม่ทิ้งอมืมันก็หลุดออกมาทางมิจฉาวาจาพอมิจฉาวาจาจเจริญบริบูรณ์ก็เกิดเป็นมิจฉากรรมันตะ,อะพอยมด่ากันมากเดี๋ยวก็ได้ตีกันแล้วใช่ไหมได้ฆ่ากันได้เบียดเบียนกัน มิจฉากรรมันตาก็เกิดขึ้นเนี่ยนะฆ่าขาโมยประพฤติผิดในกรรมมิจฉากรรมันตามักแปดมันจะไล่มาอย่างนี้พู้เจ้าก็จะตัดอธิบายเอาไว้นะนั้นพวกนี้สังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการ